ซึ่งมีคนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีคนของพรรคภูมิใจไทยเท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับการยุบพรรคทั้งนั้นอันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกหนึ่งคนนะที่จำได้ก็ต้องฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันถามนะครับคนที่เป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทุกพรรคนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเห็นด้วยหรือไม่กับการใช้การยุบพรรคในการ ในการทำลายล้างกันทางการเมืองเนี่ยก็ต้องดูเพราะว่าอย่างที่บอกพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านที่ถามผมอยู่ตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่าเห็นท่านมากันเป็นยี่สิบกว่าปีน่าเป็นการยุบพรรครอบที่สี่รอบที่ห้าของท่านแล้ว ก็ต้องถามท่านว่ามันเหมาะมันสมเหตุสมผลตรงนี้หรือเปล่าที่ที่ประสิทธิภาพทางการเมืองไทยมันเป็นแบบนี้ก็คือพอเลือกตั้งมาปุ๊บก็ยุบเลือกตั้งมาก็ยุบเลือกตั้งมาก็ยุบสี่ห้าครั้งแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลพรรคเดียวแต่มันเป็นเรื่องของระบบประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุกคนก็อยู่ในระบบแบบนั้นเรากลับมาสู้กันในระบบดีกว่าเพราะว่าผมก็คิดว่าทุก action มันก็จะมี reaction นะทุกการกระทำมันก็มีผลรับตอบกลับมาซึ่งก็ไม่มีใครรู้ผมก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ มีอำนาจแล้วก็คิดว่าจะยุบพรรคเนี่ยเขาได้ถามตัวเองหรือยังว่ายุบไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมครับมันอาจจะยุบแล้วก็อาจจะทำให้ทำให้ในระยะสั้นทำให้พวกผมอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านพรรคอันดับหนึ่งมันหายไปแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่ามันเป็นการติดเทอร์โบให้กับพวกผม มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันยิ่งทำให้ให้ให้ผมได้แต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านช่วยกันตั้งคำถามแล้วก็ช่วยกันคิดให้ดีครับว่าว่าจะปล่อยให้การเมืองไทยระบบประชาธิปไตยไทยมันเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมากลับมาสู้กันในระบบ เพื่อพี่น้องประชาชนชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำงานแข่งกันซื้อใจประชาชนแบบนี้ผมว่าทุกทุกคนได้ประโยชน์มากกว่าที่เป็นระบบแบบนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ตลอดมาในช่วงยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
จริงๆจริงๆอะขอเพิ่มเติมนิดนึง